โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Olympus Pen EE นะครับ เป็น Half Frame เนาะ ตัวเล็กของ Olympus รหัสกล้อง สองสองหกสองเจ็ดหก นะครับ อ่ะ ตัวนี้ที่พี่หนึ่งลงขายไว้ในเพจนะครับ อืม ก็จะมา test การทำงานของตัวกล้องให้ดู เรามาเริ่มจากสภาพโดยรวมกันก่อน body ภายนอกนะ อ่า ชิ้นเลนส์ ในส่วนของช่องมองนะครับ ก็ถอดล้างไปทั้งหมดนะ ด้านข้างฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นสีลอกเนาะ ตามรูปที่พี่เหน่งลงไว้นะครับ ในส่วนของด้านล่าง ฝั่งนี้ ตัวกล้องไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยบุบที่ขอบนะ ไม่มีรอยลักยิ้มหรืออะไรนะครับ อืม ในส่วนของ ภายในวิธีเปิดก็ยกตัวนี้ขึ้น หมุน แบบนี้ แล้วก็สไลด์ออก อ่ะ เรามาดูภายในกัน ด้านในก็บุกันแสงแบบนี้เนาะ เพราะว่าของเดิมมามันจะเป็นฟองน้ำนะครับ อ่ะ ในส่วนของ ห้องฟิล์ม ก็จะประมาณนี้ ตัวกล้องเป็น half frame ถ่ายได้ประมาณ เจ็ดสิบสอง รูปนะครับ หรือถ้าใส่ฟิล์มดีๆเนี่ย ได้ประมาณ เจ็ดสิบสี่ รูปเลยนะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรา มาดูวิธีการใช้งานของตัวกล้องกัน วิธีการใช้งาน ด้านหน้า อ่ะ ในส่วนของด้านหน้า ส่วนของเลนส์ด้านหน้านะ มันสามารถที่จะปรับ ระยะ โฟกัสได้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะโฟกัสเข้าเป๊ะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องกะระยะนะ ซึ่งในช่องมองจะไม่มีอะไรเลย แบบนี้ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็วิธีกะระยะก็คือ เราก็จะหมุนในส่วนวงแหวนตรงเนี้ย ถ้าเป็นรูปรูปคนแบบนี้ ก็ระยะจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตร หรือ วิธีสังเกตง่ายๆคือ เรามองเข้าไปในช่องมองภาพเนี่ย เราเห็นคนประมาณครึ่งตัวเนี่ย ในช่องมองภาพ แสดงว่าระยะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งจุดสอง เมตร ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ประมาณนี้นะครับ ถัดมา เราหมุนมาอีก เป็นคนสามคนตรงนี้ อ่ะ ถ้าเรามองในช่องมองภาพ แล้วเห็นเพื่อนของเราอยู่ข้างหน้าสามคน เห็นแบบเต็มตัวหรือคนเดียวแบบเต็มตัวตั้งแต่ ศีรษะถึงเท้าเลยเนี่ย ก็ได้อยู่ในระยะประมาณนี้นะครับ สามเมตรถึงห้าเมตร หกเมตรประมาณนี้ หลังจากนั้นสุดท้ายจะเป็นระยะ รูปภูเขาแบบนี้ อืม ก็จะเป็นระยะ infinity นะครับ ก็จะมีแค่นี้เองในส่วนของการกะระยะ อ่ะ เนี่ยแค่นี้ง่ายๆ อืม แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเข้าเป๊ะๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา ถ้าเราลองม้วนแรกไปแล้วเราจับทางกล้องได้แล้วก็ ม้วนต่อไปก็อาจจะง่ายเนาะ ถัดมาวงแหวนด้านในปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ตัวนี้สูงสุดที่ สองร้อย ต่ำสุดที่ สิบ สมมุติเราใส่ฟิล์ม หนึ่งร้อย เราก็หมุนไปที่ หนึ่งร้อย ใส่ สองร้อย แล้วก็ตั้งไว้ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ในวงแหวนตัวปรับ ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะมี ในส่วนของ รูรับแสงตรงนี้ ซึ่งมันจะซิงก์กับแฟลช อ่า เดี๋ยวพี่หนึ่งมาบอกเทคนิคการใช้งานในถ่ายในที่แสงน้อยๆให้อีกทีหนึ่ง ถัดมาด้านบนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปุ่มชัตเตอร์ ตัวนับฟิล์ม ถัดมาตรงนี้ตัวขึ้นฟิล์ม กล้องรุ่นนี้วัดแสงแบบซีเลเนียม อ่ะถ้าไม่มีแสง อยู่นะ ถ้าสมมติมันมืด พอเราจะกดถ่าย มันจะขึ้นธงแดงๆ อันนี้แสงมันลอดไปนะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ย มันจะขึ้นธงแดงๆ นะครับ แล้วมันจะถ่ายไม่ได้ แต่ถ้ามันมีแสงพอดี หรือว่ามีแสงเข้ามาเนี่ย มันก็จะถ่ายได้ อืม อ่ะ อืม โอเคนะ ก็จะ ประมาณนี้กับการใช้งาน ซึ่งมันเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ ที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ ตัวเลขพวกนี้ อ่ะ ถ้าสมมุติเราอยู่ในที่มืด แล้วเรา จะถ่ายรูปในที่มืดๆเนี่ย เราก็หมุน จาก ไอ เอส โอ เนี่ย มาที่รูรับแสงก็ได้นะครับ แต่ speed มันจะคงที่นะ ซึ่งพี่หนึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ที่หนึ่งต่อสามสิบ หรือ หกสิบ เป็น speed ในการใช้แฟลชนะครับ ถ้ามือเราสั่นภาพมันก็จะเบลอนะ อืม แต่อันนี้มัน เหมือนเทคนิคการโกงเล็กๆน้อยๆที่ เราจะถ่ายในที่ที่แสงมืด แต่ว่าเราอยากจะลองถ่ายดูอะ อ่ะ เราก็ปรับรูรับแสงเนี่ย ตัวกล้องมันก็จะเปิด รูรับแสงตาม เห็นไหม มันก็จะเปิดกว้างสุด สองจุดแปด ถ้าสมมุติเราจะใช้ เอฟ แปด ตรงนี้ มันจะมี mark บอกตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้ เอฟ แปด อ่ะ เห็นไหม ตัวกล้องก็จะเปิดแค่นี้ ก็สามารถถ่ายได้จนถึง เอฟ ยี่สิบสอง อืม เห็นไหมเอ่ย อืม ตัวกล้องก็ยังถ่ายได้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดที่ สองจุดแปด แล้วเรามาดูกัน เห็นไหมเอ่ย อ่ะ มันก็ถ่ายได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ในโหมดธรรมดา สมมุติใช้ ไอ เอส โอ สองร้อย ขึ้นฟิล์ม แสงน้อย มันก็จะขึ้นธงแดง มันก็จะถ่ายไม่ได้ อ่ะ แต่ถ้าเราอยากถ่ายเฟรมเนี้ย เราอยากถ่ายตอนมืดๆเนี้ย เราก็โกงมัน หมุนไปที่ สองจุดแปด แล้วก็กดถ่าย อืม โอเคไหม ประมาณนี้นะ ซึ่งเราต้องไปลองฝึกดูนะครับ การถ่ายม้วนแรกเนี่ย พี่หนึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่ๆ หรือไม่เคยใช้ half frame มาก่อนเนี่ย ในม้วนแรกใน เจ็ดสิบสอง รูปหรือ เจ็ดสิบ รูปเนี่ย มันก็ต้องมีภาพเบลอๆบ้างนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมตั้งระยะโฟกัสตัวนี้ ลืมตั้งระยะโฟกัส หรือเรากดถ่ายแล้วมือเราขยับเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของตั้งเลขนับฟิล์ม วิธีตั้งเป็นแมนนวลนะ เราหมุนทวนเข็มนะครับ สมมุติว่าเราใส่ฟิล์ม แบบนี้ หนึ่งสามห้า สามสิบหก รูป เราก็หมุนไปที่ เจ็ดสิบสอง หมุนทวนเข็มนะ หมุนไปที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งเวลาถ่ายมันจะนับถอยหลังให้เรา เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เห็นไหม มันก็จะนับถอยหลังให้เราไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงศูนย์ อืม โอเคนะ ต่อมาการกรอฟิล์มยกขึ้นมา วิธีเช็คเวลาเรากรอเนี่ย มันจะต้องไม่มีการขูดหรือฝืดนะครับ มันจะต้องลื่นเลย แบบนี้นะ อืม แล้วก็กล้องรุ่นนี้ เวลากรอฟิล์ม เราต้องกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ วิธีการถือตอนกรอฟิล์มนะ สมมุติเราถ่ายหมดแล้วเนี่ย เราจะกรอฟิล์ม เรากดตัวนี้ค้างไว้ แล้วก็ยกก้านขึ้นมา แล้วก็หมุนแบบนี้ จนกว่าฟิล์มมันจะเก็บเข้าไปในกลักทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยเปิดฝาออก ถ้าเราปล่อยตัวนี้มันจะไม่กรอนะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สำคัญมาก ตอนเราใส่ฟิล์ม อ่ะเดี๋ยวพี่หนึ่งใส่ให้ดูเลย ตอนที่เราใส่ฟิล์ม ใส่ฟิล์มเข้าไปแล้ว ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยเราก็เอาหัวฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปในช่องถ้าช่องมันอยู่ไม่ตรงหรือมันเอียงแบบนี้ เราก็หมุนตัวนี้มันนิดนึง อ่ะให้มันตรง นะครับเราก็ดึงหัวฟิล์ม ใส่เข้าไปในช่องเลย อ่ะ อันนี้มันเป็นฟิล์มรองกล้องนะมันก็เลยแข็งๆหน่อย กดถ่าย ขึ้นฟิล์ม อืม เห็นไหมเอ่ย อ่ะเนี่ย ฟิล์มม้วนเข้าไปเรียบร้อยละ ทีนี้เราจะปิดฝาอย่าลืมนะ ต้องดูที่ ตัวหนามเตยด้วย นะครับรูหนามเตยให้ตรงกันเนาะ เราจะปิดฝา ห้ามเลยนะ ห้ามสไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะครับถ้าสไลด์เนี่ย ไอตัวดันฟิล์มแผ่นตัวเนี้ย มันจะไปเกี่ยวกับเนื้อฟิล์มตรงนี้ วิธีปิดฝากล้องพวกนี้ วางลงไปแบบนี้เลย กดลงไปแล้วสไลด์ขึ้น นะครับจากนั้นหมุนปิด โอเคไหม ขึ้นฟิล์มกดถ่าย ฝั่งนี้ก็จะหมุนตาม แค่นี้เอง เมื่อกี้ใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เข้าไปแล้วก็ปรับไปที่หนึ่งร้อย นะครับจากนั้นก็ออกไปถ่ายได้เลย ปรับกะระยะด้วย แค่นี้ เนาะ พอสมมติถ่ายหมดแล้วจะทำไงกอฟิล์ม กดตัวนี้ลงค้างไว้นะครับแล้วก็ยกก้านกอขึ้นมา แล้วก็หมุน เนี่ย พอได้ยินเสียงกริ๊กอย่างเงี้ยแสดงว่าฟิล์มหลุดเรียบร้อย เราก็สามารถ เอาฟิล์มออกไปล้างได้ อืม โอเคนะ ตัวกล้อง half frame ใช้งานง่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวก่อนส่ง พี่หนึ่งจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบแล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะแพ็คกล้องนะครับ ประมาณนี้นะอืม